นิดนึงเดินหน้านิดนึง พอเปิดห้องเครื่อง เอาติดเครื่องใหม่ที่ เครื่องครับ ปกติดี น้ำปกติดี ภายนอก สีสัน เบาะยังสวยนะครับ รีโมทยกดัม นี่ครับกดรีโมทได้ กดสวิตช์มือได้ นี่ครับ แคปดัมพร้อม